สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดูไวยากรณ์นะคะในระดับหนึ่งเนาะเป็นของ เอส เอช เค นะคะระดับหนึ่งเป็นระบบใหม่ที่เขาบัญญัติขึ้นมานะคะว่ามียูฟ่านะคะไวยากรณ์ไหนบ้างที่อยู่ใน เอส เค หนึ่งนะคะเรามาดูด้วยกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเขาแบ่งเป็นประเภทของคำเนาะเป็นอา词类นะคะอันดับแรกคืออะไรคะหมิง词คือคำนามค่ะทุกคนอ่าหมิง词แรกที่เราจะเจอใน เอส เค หนึ่งนะคะก็คือคำบอกตำแหน่งนะคะฟางเว่ยหมิง词นะคะคำบอกตำแหน่งคำนามบอกตำแหน่งนะคะเช่นอะไรบ้างคะหนึ่งคือคำว่าช่างช่างนะคะช่างคำนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าบนค่ะทุกคนช่างการใช้ช่างคำนี้ค่ะพูดง่ายๆเช่นว่านะคะ桌子上桌子上นะคะบนโต๊ะเห็นไหมคะ桌子แปลว่าโต๊ะนะคะช่างคำนี้แปลว่าบนเห็นไหมคะบนโต๊ะ桌子上ต่อไปนะคะ下下ล่างนะคะ下ล่างเช่น椅子下椅子下ใต้เก้าอี้เห็นไหมคะ椅子เก้าอี้下ใต้椅子下ใต้เก้าอี้ต่อไปหลีหลีในนะคะเช่นว่า房间里房间里ในห้องนะคะ房间คำนี้แปลว่าห้องค่ะทุกคนหลีใน房间里ในห้องนะคะ房间里ในห้อง外外นอก外นอกเช่นว่า门外门外เหมือนคำนี้แปลว่านะคะแปลว่าประตูเนาะจริงๆคำนี้แปลว่าประตูนะคะเหมือนเนาะเช่นว่า你开门一下คำนั้นแหละค่ะแต่เหมือนว่าคำนี้จะแปลว่าอะไรคะนอกประตูก็คือนอกบ้านนั่นเองค่ะทุกคนเหมือนว่ายนะคะเหมือนว่ายนอกบ้านเห็นไหมคะทุกคนการใช้คำตำบอกตำแหน่งนะคะไม่ว่าจะเป็นช่าง下หลีว่ายนะคะจะจะอยู่ข้างหลังสิ่งที่อะไรคะเป็นคำนามเห็นไหมคะอ่าไม่ไม่เหมือนไทยเราที่เราเวลาพูดว่าบนโต๊ะใช่ไหมคะจะเอาตำแหน่งขึ้นก่อนค่อยตามด้วยคำนามใช่ไหมคะแต่ว่าภาษาจีนเนี่ยจะต้องเอาคำนามขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยตำแหน่งนะคะเช่นว่า桌子上นะคะบนโต๊ะเนาะ椅子下ใต้เก้าอี้房间里ในห้อง门外นะคะนอกบ้านประมาณนี้ค่ะนี่คือเป็นคำนามบอกตำแหน่งนะคะ อี พี หนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ คำนามบอกตำแหน่งเนาะ ฟังเว่ยหมิง词 อี พี ที่สองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรก เฉียน เฉียน หน้า เช่นว่า 书包前书包前 หน้ากระเป๋าโรงเรียน เห็นไหมคะ 书包 นะคะ กระเป๋าโรงเรียน เฉียน คือข้างหน้าด้านหน้านะคะ 书包前 หน้ากระเป๋าโรงเรียน 后后 หลัง เช่นว่า 车后车后 หลังรถนะคะ 车 คำนี้แปลว่ารถค่ะ 后 หลัง 车后 หลังรถ 左左 ซ้าย 书在左边书在左边 หนังสืออยู่ด้านซ้าย 书 นะคะ หนังสือ 在 นะคะ คำนี้แปลว่าอยู่ค่ะ 左边左 ซ้าย 边 คำนี้จะแปลว่าด้านนะคะ 左边 ด้านซ้าย 书在左边 หนังสืออยู่ด้านซ้าย 右右 ขวา 衣服在右边衣服在右边 เสื้อผ้าอยู่ด้านขวา 衣服 เสื้อผ้า 在 อยู่นะคะ 右边右 คำนี้แปลว่าขวาค่ะ 边 ด้าน 右边 ด้านขวา 衣服在右边 เสื้อผ้าอยู่ด้านขวา อ่ะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ 前后左右 นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ซ้าย ขวา ประมาณนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรามาดูข้างล่างที่เป็นรูปเนาะ มันจะเป็นทิศทางนะคะ แต่ละทิศนะคะ อ่า เช่นว่าทิศเหนือเราจะเรียกว่าอะไรคะ เป๋ ใช้คำว่าเป๋ อ่า ถ้าอะไรคะ ถ้าใต้ล่ะ ใช้คำว่าอะไรคะ หนาน นะคะ หนาน อืม ทิศตะวันออกนะคะ จะใช้คำว่าตง ตง นะคะ ตะวันออก ตะวันตกใช้คำว่า ซี ซี อ่า 非常好แล้วก็นะคะ มันจะมีอะไรคะ ตะวันออกเฉียงเหนือ เฉียงใต้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็ใช้คำว่าอะไรคะ ใช้คำแต่ละคำเนี่ยมาเชื่อมกันเลยนะคะ ถ้าตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ เอาตะวันออกกับทิศเหนือมาเชื่อมกัน ก็คือคำว่า ตงเป๋ ตงเป๋ ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้เช่นกันค่ะ เอาตะวันออกกับกับทิศใต้มารวมกัน กลายเป็น ตงหนาน ตงหนาน ตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงเหนือ เอาตะวันตกนะคะ รวมกับรวมกับทิศเหนือนะคะ กลายเป็น ซีเป๋ 西北ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้เช่นเดียวกันค่ะ เอาตะวันตกนะคะ บวกกับทิศใต้เนาะ ก็จะกลายเป็น 西南西南ตะวันตกเฉียงใต้ ค่ะ นั่นก็จะเป็นการบอกตำแหน่งนะคะ อี พี สอง เนาะ คือมีคำว่าเฉียน 后左右มาเพิ่มค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ แล้วก็มีทิศทางแต่ละทิศเนาะ เหนือใต้ออกตกนะคะ แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ เฉียงใต้นะคะ ตะวันตกเฉียงเหนือ เฉียงใต้ ซึ่งการบอกตำแหน่งนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ การบอกตำแหน่งค่ะจะอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคำนาม อืม เช่น 书包前นะคะ 车后 อ่า 书在左边 เห็นไหมคะ 衣服在右边 อืม ซึ่งคำว่าเปียนคำนี้ค่ะ ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ มันแปลว่าด้านเนาะ ซึ่งคำว่าจั่วกับโย่อะค่ะ มันไม่สามารถอยู่โดดๆได้ มันไม่สามารถพูดแค่ว่าชูใจจั่วหรือว่ายีฝูใจโย่ได้นะคะ มันจะติดกับคำว่าเปียนอยู่เสมอนะคะ จั่วเปียน โย่เปียนนะคะ นี่เป็น อ่า ลักษณะพิเศษของมันนะคะ ฉะนั้นเนี่ย อ่า วันนี้นะคะ เราก็ถึงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้านะ อี พี ต่อไปเราจะมาดูคำว่าเปียนคำนี้ด้วยกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูฟังเว่ยหมิง词คำบอกตำแหน่งนะคะ อี พี สาม ด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูคำนี้คำว่าเปี้ยนด้วยกันนะคะ อย่าง อี พี ที่แล้วที่เราพูดว่าจะมาพูดคำว่าเปี้ยนคำนี้ค่ะ คำนี้นะคะเปี้ยนมีความหมายว่าด้านหรือว่าข้างค่ะ ซึ่งมันจะอยู่ด้านหลังของคำบอกตำแหน่งอื่นๆนะคะ เช่นคำว่าช่างนะบน 下ล่างต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ด้านบนนะคะ เราจะพูดว่า上边上边下边下边ด้านล่าง前边前边ด้านหน้า后边后边ด้านหลัง右边右边ด้านขวา左边左边ด้านซ้าย里边里边ด้านใน外边外边ด้านนอก北边北边ทางเหนือ南边南边ทางใต้东边东边ทางตะวันออก ทางตะวันออกนะคะ西边西边 ทางตะวันตก เห็นไหมคะทุกคนคำว่าเปียนคำนี้ค่ะ มันจะอยู่ด้านหลังเนาะของคำบอกตำแหน่งอื่นๆนะคะ ซึ่งมันจะกลายเป็นว่าด้านหรือว่าทิศข้างได้เลยนะคะ เวลาเวลาเราแปลนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ การพูดนะคะ วิธีพูดบอกตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันพูดได้ยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเรามาดูแบบนี้ด้วยกันค่ะ การพูดว่าอะไรอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ เราสามารถใช้คำบอกตำแหน่งนะคะ ไว้ข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆแล้วก็ตามด้วยเตอนะคะ ที่แปลว่าของนะคะ แล้วก็什么ที่แปลว่าอะไรเขาพูดว่า เช่นว่าอะไรคะ南边的房子เห็นไหมคะ南边แปลว่าอะไรคะทุกคนจำได้ไหม南คือคำว่า南คือใต้ใช่ไหมคะ边แปลว่าด้านหรือว่าข้างฉะนั้น南边คือกลายเป็นอะไรคะอ่าทางใต้เนาะแปลว่าทางใต้นะคะเตอแปลว่าของค่ะ房子房子ที่นี่นะคะ แปลว่าบ้านค่ะ บ้านนะ บ้านเราจะไม่เรียกว่า家นะคะ家ที่แบบ家คำนี้แปลว่าบ้านก็จริงแต่มันแปลว่าครอบครัวมากกว่า มันไม่ใช่เป็นแบบบ้านที่เราเห็นว่าเราสร้างไว้นะคะ ถ้าเป็นบ้านอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า房子อ่าฉะนั้นนะคะเวลาเราพูดว่านะคะบ้านทางใต้เราจะพูดว่ายังไง เอาคำบอกตำแหน่งขึ้นก่อนนะคะ ก็คือ南边的房子แล้วแปลนะคะ ต้องแปลหลังเติมมาก่อน หลังของของนะคะ ก็คือเวลาแปลคือแปลบ้านใช่ไหมคะ房子บ้านทางใต้นั่นเองนะคะหรือว่าบ้านของทางใต้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ของคำนี้เราละได้นะคะ อ่าลงมาอีกนะคะคำว่าเห็นไหมคะ上边的人上边的人เห็นไหมคะเวลาแปลนะคะ แปลหลังเตอก่อน คนที่อยู่ด้านบนเห็นไหมคะ คนด้านบนอย่างนี้นั่นเองนะคะ上边上แปลว่าบนใช่ไหมคะ边ด้าน上边的人คนด้านบนเนาะมีอะไรคะ外边的饭店เห็นไหมคะ外边的饭店อะไรคะ饭店是什么饭店คืออะไรคะเรามาแกะคำนี้ด้วยกัน饭คำนี้แปลว่าอะไรคะทุกคน饭คำนี้แปลว่า แปลว่าอาหารใช่ไหมเอ่ย吃饭คำนั้นเนาะเรารู้吃饭饭คำนี้แปลว่าข้าวใช่ไหมคะหรือว่าอาหารเตี้ยนคำนี้แปลว่าอะไรคะเตี้ยนคำนี้แปลว่าร้านนะคะอะไรอะไรเตี้ยนเนาะข้างหน้าคือสามารถเติมทุกอย่างได้แล้วก็ตามด้วยเตี้ยนนั่นเลยมันก็จะแปลว่าร้านอะไรอะไรนั่นเองนะคะอ่า饭店คือร้านอาหารเตอของใช่ไหมคะร้านอาหารของอะไรด้านนอกนะคะ外จำได้ไหมคะ外แปลว่านอก外边ด้านนอก外边的饭店ร้านอาหารด้านนอกนะคะแล้วของด้านนอกนั่นเองนะคะของเราละได้เหมือนกันอ่าประมาณนี้นะนี่คือวิธีการบอกตำแหน่งอย่างแรกนะคะก็คือเอาอ่าคำบอกตำแหน่งเนี่ยขึ้นก่อนเลยมันจะเป็น南边上边外边里边นะด้านในหรือว่าอะไรคะอาจจะเป็น前边ใช่ไหมคะด้านด้านหน้าก็ได้เหมือนกันนะ前边的人是谁เห็นไหมคะคนที่อยู่ด้านหน้าคือใครอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะนี่คือวิธีการใช้แบบแรกนะคะแบบแบบที่สองค่ะสามารถใช้ได้ก็คืออะไรคะ อะไรขึ้นก่อนนะคะ什么อะไรนะคะ在นะคะแล้วก็ตามด้วยคำบอกตำแหน่งนะคะอะไรอยู่นะคะแล้วก็คำบอกตำแหน่งเช่นว่าอะไรคะ车站在北边车站在北边车站คืออะไรคะทุกคน车站车คือรถใช่ไหมเอ่ย站คำนี้ค่ะมันจะแปลว่าสถานีนะคะสถานีอะไรนะก็จะเอาไว้ข้างหน้าได้เลยนะ车站สถานีรถใช่ไหมคะอะไร火车站火车รถไฟใช่ไหมคะสถานีรถไฟเห็นไหมได้เลยนะคะอะไร站ได้เลย车站在อยู่ที่ไหนคะอยู่ทาง北边นะคะ北คือเหนือนะคะทางเหนือนั่นเองนะคะฉะนั้นคำนี้เวลาแปลก็เหมือนกันแปลตรงตรงตัวเลยนะคะว่าสถานีรถอยู่ทางเหนือได้เลยนะ车站在北边อืม非常好นี่คือแบบที่สองในการใช้นะคะว่าคืออะไรขึ้นก่อนแล้วก็在ทำด้วยคำบอกตำแหน่งนะคะอันต่อมานะคะอันดับสามแบบที่สามที่สามารถใช้ได้ก็คืออะไรคะอะไรนะคะอยู่ที่ไหนของอะไรนะคะเวลาเราพูดเนาะแต่การเรียนของภาษาจีนจะเป็นว่าอะไรอยู่อะไรนะคะเตนะของแล้วก็ตามด้วยคำบอกตำแหน่งนะคะอ่ะตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะอะไรใช่ไหมเอ่ย学校อ่ะ学校คืออะไรคะคือโรงเรียน在在ที่ไหนคะ在อยู่公园公园คือสวนสาธารณะนะคะเตเห็นไหมของ后边后คืออะไรคะ后ก็คือหลังใช่ไหมเอ่ย后边ด้านหลังอ่ะ学校在公园的后边อ่ะเห็นไหมคะอะไรอยู่อะไรนะคะของแล้วก็คำบอกตำแหน่งอืมเราเราแปลนะคะก็แปลแปลอันดับแรกก่อนนะคะคำแรกคือคำว่าโรงเรียนใช่ไหม学校อยู่在ใช่ไหมแปลได้เลยอยู่ที่ไหนคะเราแปลต้องไปหลังเติมมาก่อนอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ后边ของอะไรของ公园สวนสาธารณะนั่นเองใช่ไหมคะฉะนั้นเวลาเราอันนี้ค่ะเป็นมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือแปลว่าอะไรอยู่ที่ไหนของอะไรอ่านะคะฉะนั้นเวลาพูดก็ต้องเอาอะไรขึ้นก่อนนะคะอยู่อะไรสถานที่ขึ้นก่อนแล้วก็เตอตามด้วยคำบอกตำแหน่งนะคะนี่คือวิธีการใช้แบบที่สามนะของการพูดถึงว่าอ่าตำแหน่งนี้อยู่ที่ไหนยังไงนะคะอืมโอเคค่ะงั้นตอนนี้นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเลี่ยนฉีนะคะอ่าใครทำได้นะคะเรามาอ่าลองทำดูนะคะข้อหนึ่งคืออะไรบ้านอยู่ด้านหลังอืมบ้านอยู่ด้านหลังอ่าทุกคนลองลองคิดดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยคำหน้าโอเคไหมคะจะมาเฉลยใน อี พี หน้านะเรามาอ่านคำถามกันก่อนนะคะข้อที่สองคืออะไรคะหนังสือพิมพ์อยู่ด้านขวาหนังสือพิมพ์คืออะไรพูดยังไงนะหนังสือพิมพ์อ่าสามคืออะไรคะโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะอืมโทรศัพท์พูดยังไงเอ่ยอ่าอยู่บนโต๊ะนะคะสี่คืออะไรคะ นาฬินาฬิกาข้อมืออยู่ทางซ้ายของขวดน้ำอ่ะยาวขึ้นมาเลยละว่าอะไรอยู่ที่ไหนของอะไรนะคะอ่ะนาฬิกาข้อมืออยู่ทางซ้ายของขวดน้ำอืมทุกคนลองไปแต่งดูนะคะอ่ะข้อห้าตลาดอยู่ทางตะวันตกของโรงพยาบาล ข้อที่หกค่ะยาวขึ้นมาหน่อย บ้านเกิดฉันนะคะอ่าไม่ใช่แค่บ้านนะเป็นบ้านเกิดนะคะบ้านเกิดฉันอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนอ่าเห็นไหมคะ ตะวันออกเฉียงเหนือคืออะไรนะคะเราเคยเรียนไปละเรามาทบทวนกันนะคะแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในคาบหน้านะคะว่าต้องตอบยังไงนะคะโอเคไหมคะโอเค再见วันนี้ค่ะเรามาเฉลยด้วยกันนะคะแบบฝึกหัดที่เราทำไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะข้อแรกค่ะบ้านอยู่ด้านหลัง บ้านนะคะเราพูดไปแล้วบ้านคือเราจะพูดว่า房子เห็นไหมคะ房子อยู่在นะคะ在ด้านหลัง后边后边ใช่ไหมคะ房子在后边อืมข้อที่สองค่ะหนังสือพิมพ์อยู่ด้านขวาหนังสือพิมพ์เราจะพูดว่า报纸นะคะ报纸อยู่นะคะ在ด้านไหนคะด้านขวาขวาคือ右นะคะ右边นะด้านขวา右边นะคะด้านขวาหนังสือพิมพ์อยู่ด้านขวา报纸在右边อืมแบบนี้นะคะข้อที่สามค่ะโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะโทรศัพท์พูดว่าไงคะ手什么手机对吗手机อยู่在ไหนคะอยู่ที่ไหนคะบนโต๊ะอ่ะบนโต๊ะนะคะภาษาจีนนะจะสลับกันใช่ไหมคะว่าต้องเอาคำนามขึ้นก่อนค่อยตามด้วยคำบอกตำแหน่งฉะนั้นโต๊ะพูดว่าไงคะ桌子นะ桌子โต๊ะบน上ได้เลยนะคะ上อ่ะ手机在桌子上นะคะ手机在桌子上อืม非常好นะประมาณนี้นะคะโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะโอเคข้อที่สี่ค่ะนาฬิกาข้อมืออยู่ทางซ้ายของขวดน้ำนาฬิกาข้อมือค่ะคืออะไรเอ่ยมือ手นะคะ手表นะนาฬิกาข้อมือจะเรียกว่า手表อยู่ที่ไหนคะอยู่在ทางซ้ายของขวดน้ำอ่านี่ที่เราพูดละอะไรคะขวดน้ำใช่ไหมอะไรอยู่อะไรแล้วก็เตอของนะก็คำบอกตำแหน่งฉะนั้น手表在ต้องตามด้วยเลยค่ะต้องตามด้วยอีกอย่างหนึ่งคือคำนามนะก็คือขวดน้ำนั่นเอง水瓶เตอของนะคะทางซ้ายค่ะ左边左边นะทางซ้ายฉะนั้นจะตอบว่านะคะ手表在水瓶的左边อืมทำทันไหมคะโอเคต่อไปข้อที่ห้าค่ะตลาดอยู่ทางตะวันตกของโรงพยาบาล ตลาดพวกนี้ค่ะชื่อ什么市场นะคะ市场อยู่ค่ะ在อ่าเหมือนกันเลย在อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมเป็นคำนามนะฉะนั้นโรงพยาบาลจะพูดว่า医院นะคะทุกคน医院医院นะคะ的ของตะวันตกค่ะทางตะวันตก西边นะคะ西边โดยรวมแล้วจะพูดว่า市场在医院的西边เห็นไหมคะอะไรเนาะ市场อยู่อะไร医院นะคะ的西边นี่คือวิธีการเขียนนะวิธีการพูดของภาษาจีนนะคะข้อสุดท้ายค่ะบ้านเกิดฉันอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนบ้านเกิดนะคะจะพูดว่าอะไรคะเหล่าเจียเหล่าเจียฉันบ้านเกิดของฉันบ้านเกิดฉันพูดนี้ค่ะ我的老家我的老家นะคะ在อยู่ที่ไหนคะอยู่ทางทางเฉียงตะวันตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนใช่ไหมแต่ว่าต้องเอาอะไรขึ้นก่อนประเทศจีนขึ้นก่อนต้องเพราะเป็นอะไรคะอ่าว่าอะไรนะคะอยู่อะไรใช่ไหมฉัน在中国นะคะเตอคำนี้นะคะเราใส่วงเล็บไว้เพราะมันสามารถลาได้นะคะเพราะมีเตอสองตัวแล้วเห็นไหมคะข้างหน้าก็มีเตอข้างหลังก็มีเตอเราลาได้นะคะ中国东北นะตะวันออกเฉียงเหนือจำได้ไหมตะวันออกคือตงนะคะเหนือคือเป่รวมกันเลยค่ะตงเป่ได้เลยนะคะ我的老家在中国东北ได้เลยนะคะเพราะเตอ东北ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเตอคำนี้ลาได้นะคะอืมทุกคนทำถูกบ้างไหมคะหรือว่าทุกคนถูกหมดเลยนะเรามาดูด้วยกันนี่คือวิธีการบอกตำแหน่งนะของอะไรอะไรอยู่ที่ไหนยังไงนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคน